สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนเล่นกีตาร์เพลง วิชาเศร้าศาสตร์ เล่นง่ายมากๆนะครับ ใช้นิ้วชี้นิ้วเดียวจับคอร์ดทั้งเพลงเลย อย่างแรกนะครับ ให้คุณผู้ชม ไปตั้งสายกีตาร์ให้เสียงตรงคีย์ก่อนนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวแต่หลายๆคนลืมนะครับ ก่อนเล่นให้ตั้งสายก่อน ต่อไปพื้นฐานในการเล่นกีตาร์ของคลิปนี้นะครับ วิธีนับสายกีตาร์กีตาร์โปร่งจะมี 6 สายนะครับ เราจะเริ่มนับสาย 1 จากสายล่างสุดนะครับ และไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นสายที่ 2 3 4 5 6 นะครับ ต่อไปวิธีนับเฟรตหรือว่านับช่องบนคอกีตาร์นะครับ คอกีตาร์ยาวๆแบบนี้จะมีช่องแบ่งนะครับ ช่องที่ไกลตัวเราที่สุดจะเป็นช่องที่ 1 นะครับ แล้วก็ไล่เข้ามาเป็น 2 3 4 5 โอเค ต่อไปมาดูคอร์ดกันนะครับ ว่าเล่นคอร์ดอะไรบ้าง คอร์ดแรกนะครับ คอร์ด E major 7 นะครับ กดสาย 1 2 3 ที่เฟรต4แล้วดีดสาย 1 2 3 6 คอร์ดต่อไป E7 นะครับ กดสาย 3 ที่เฟรต1นะครับ และดีดสาย 2 3 4 6 คอร์ดต่อไปนะครับ A major 7 กดสาย 1 2 3 ที่เฟรต9และดีดสาย 1 2 3 5 คอร์ดสุดท้ายนะครับ คอร์ด C major 7 นะครับ กดสาย 5 ที่เฟรต3และดีดสาย 1 2 3 5 นะครับ ทวนคอร์ดนะครับ นี่นะครับ คอร์ดจะมี 4 คอร์ดเล่นวนทั้งเพลงเลยนะครับ โอเค ต่อไปวิธีการดีดสายนะครับ จะมี 3 จังหวะนะครับ เป็นจังหวะอย่างนี้นะครับ 1 2 3 1 2 3 โป้งเกี่ยวตบ โป้งเกี่ยวตบ 1 2 3 นี่ครับ จังหวะเป็น 1 2 3 วิธีดีดนะครับ ก็คือจังหวะที่ 1 ให้ใช้นิ้วโป้งดีดสายบนสุดในคอร์ดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคอร์ด E major 7 นะครับ เราดีดสาย 1 2 3 6 สายบนสุดคือสายที่ 6 ดังนั้นจังหวะแรกเราจะใช้นิ้วโป้งดีดสายที่ 6 1 ครั้ง แล้วก็จังหวะที่ 2 จะใช้นิ้วชี้กลางนางดีดสายที่เหลือนะครับ ก็คือสาย 1 2 3 พร้อมกัน แล้วก็ตบ นะอย่างนี้นะครับหรือคอร์ด E7 นะครับ เราดีดสาย 2 3 4 6 สายบนสุดก็คือสายที่ 6 แล้วก็ดีดสาย 6 1 ครั้ง แล้วก็ดีดสายที่เหลือคือสาย 2 3 4 พร้อมกัน แล้วก็ตบ หรือจะเป็นคอร์ดA major 7 นะครับ เราดีดสาย 1 2 3 5 สายบนสุดคือสายที่ 5 ดังนั้นเราจะดีดสาย 5 1 ครั้ง แล้วก็ดีดสายที่เหลือพร้อมกันนะครับ คือสาย 1 2 3 แล้วก็ตบ แล้วคุณผู้ชมก็ลองไปดูนะครับ ลองกดแล้วก็ดีดดูนะครับ ลองกดแล้วก็ดีดให้ครบทุกคอร์ดนะครับ โอเค คราวนี้ลองมาดูกันว่าเวลาเล่นจริงจะเป็นยังไง กริงกริงกริงครูให้นับคนคุยกี่คน จดให้ครบทุกคนแล้วกี่คนที่ไม่ได้คบ วายวายวายคุยกับเขามาตั้งกี่วัน คุยกันมาตั้งนานแล้วยายเขาไปเอาอีกคน กริงกริงกริงครูให้นับคนคุยกี่คน จดให้ครบทุกคนแล้วกี่คนที่ไม่ได้คบ วายวายวายคุยกับเขามาตั้งกี่วัน คุยกันมาตั้งนานแล้วยายเขาไปเอาอีกคน